กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมันนี่ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื่อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเล่าความฝันกับนาจับเนาะค่ะนาจับนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่า มีคนมาลือ บ้านเอา สังกะสีออกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอากระเบื้องเอาหยังออกค่ะ กะเป็นเอิดเติดเพิ่นว่าเนาะค่ะ นาจับนี่เพิ่นเสียใจเนาะค่ะ เพิ่นกะเก็บข้าวเก็บของกับเมียเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นสิไปเซาบ้านอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ความฝันของนายจับนี่สิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนายจับพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะนายจับสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนาจับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับนายจับเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใดก็ให้นายจับนี่เล่าความฝันให้ ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะนายจับฝันจังไดค่ะ
ผมฝันว่าไอ้ทางที่ผมเช่าอยู่ทางอยุธยานะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาม้างหลังคาออกเบิดครับ หลังคาที่ผมเช่าอยู่นี่นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
บ่เหลือหยังเลยครับบัด
อืม
ช่างมาสี่ห้าคนมาม้างออกครับ
หม่างสังกะสีลงแม่นบ่ค่ะ
ครับม้างกระเบื้องนี่แหละครับ
กระเบื้องมุงกระเบื้องเนาะ
แม่นครับ เขาม้างออกเบิดครับบ่เหลือหยังเลยครับ
หมองที่อยู่พัก
แม่ แม่นครับ
โอ้หมองพักหมองเศร้าเนาะ
ครับ
เขาหมางออก
ม้างออกครับบัดนี้ความคิดผมสิไปอยู่ไสน้อบัดนี้ว่าคือสิมีหม้องอยู่เนาะครับบัดนี้ผมว่า
อืม
ค่ะ
ก็เลยเว้ากับเมียว่าเราไปหาเช่าหม้องใหม่ก็ได้น้อครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
บ้านนี้
ก็ ก็คุยกันกับเมียว่าบ่มีหม่องอยู่หม่องเซา
ครับ
พากันตกลงกันว่าย้ายไปหาเช่าหม่องใหม่
แม่นครับ แม่นครับ แม่น
เจ้าของเพิ่นบ่อันหม้างคือ
ครับเจ้าของเพิ่นสั่งมา มาม้างครับ เจ้าของที่เพิ่นนะครับ
ค่ะ
ครับ บ้านเลขที่นั่นก็สามสิบแปดครับ สามสิบแปด หมู่สองเลยครับ
อืมสามสิบแปดหมู่สองเนาะ
ครับ
บ้านเลขที่เพิ่นค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่ที่บ้านน่ะจับอยู่เนาะ
ครับ
เพิ่นมาม่างนี่เพิ่นมาจักคนค่ะ
เพิ่นมาสี่คนห้าคนครับ
มาสี่คนเป็นผู้ชายเบิดเนาะ
เป็นผู้ชายเบิดครับ ขี่รถไอ้ซาเล้งพ่วงนี่ล่ะมาม้างครับ
อืม อืมค่ะค่ะ
ครับ
เคยเห็นหน้าเห็นตากันบ่
บ่ บ่ บ่เคยครับ
ผู้ที่มาหม้าง
ครับ เพิ่นว่าเจ้าของที่นี่สั่งให้เพิ่นมาม้างครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าในความฝันนั้นเจ้าของที่ก็บ่บอกล่วงหน้าแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่บ่บอกครับแม่ป้าบ่บอกเลยครับ
ค่ะ
บัดมาพ้อน่ะเห็น หลังคาเปิดก็ตกใจบ่นะจับ
แม่นตกใจก็จักสิอยู่ไสเนาะครับบัดนี้ บัดแบบบ่ได้ตั้งตัวเนาะครับเนาะ ครับ
อืมค่ะ บ่ได้ตั้งตัว
ค่ะ นาจับเพิ่นก็ได้ขึ้นมาเยี่ยมบ้านเนาะค่ะก็มาพ้อเพิ่นก็เลยมาถามไถ่เรื่องราวความฝัน เพิ่นก็ฝันเห็นหม่องอยู่หม่องเซาเนาะนาจับเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
ฝันว่าเพิ่นหม้าง
แม่นครับ
น่ะจับก็จักสิไปอยู่ไสบัดนี้
ครับ ก็ตกลงว่าสิไปหาเช่าหม้องใหม่อยู่ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับ
ในความฝันนั้นได้ไปเช่าแล้วบ่คะ
ในความฝันนั้นยัง ยังอยู่ครับ กำลังปรึกษากับเมียนะครับ
กำลัง
แล้วเราไปเช่าหม้องใหม่อยู่ก็ได้ว่า
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้ไปเช่า
ครับ
ปรึกษากันไว้
แม่นครับ ไป
ข้าวของนี่ก็ได้เก็บได้เมียนบ่หรือว่า
ข้าวของนี่เก็บครับ
เก็บทันอยู่แม่นบ่ค่ะ
ครับ
อืม
ผู้ชายที่มาหม่างมาหยังก็บ่จักหน้าจักตา
บ่ บ่จักเลยครับ เพิ่นว่าเจ้าของที่สิสั่งมาอีกเทื่อหนึ่งครับ ก็เลยเอาปล่อยเพิ่นซะให้เพิ่น เพิ่นอยากม้างก็ม้างไปครับ แล้วเราก็เก็บเอาของครับว่า
อืม ค่ะนา
ค่ะ
นาจับนี่ก็เลยยืนเบิ่งเพิ่นเพิ่นม้าง
ครับ แม่นครับ
เก็บเอาเข้าข้าวของของของเจ้าของเนาะ
แม่น แม่นครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วตั้งแต่อยู่หั้นมานี่เคยฝันเกี่ยวจักเทื่อบ่คะ ฝันเกี่ยวกับที่อยู่เจ้าของนี่
เกี่ยวกับ บ่ครับ ครั้งแรกที่ฝันนี่แหละครับ
ตั้งแต่อยู่นั้นมาก็พึ่งฝัน
แม่นแม่น แม่นครับ
ก็บ่
อยู่มาได้จักปีนะจับอยู่
อยู่มาเจ็ดแปดปีครับ เพิ่งฝันผมก็เลยคิดว่าเพิ่นสิให้โชคบ่ครับว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่นั่นก็สามสิบแปดหมู่สองนะครับ
ก็บ่แน่เนาะ
แม่นครับ
บ้านเลขที่หรือว่าบ้านเลขที่นี่ก็สำคัญคือกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าเป็นหม้องอยู่หม้องเซาเนาะ ก็บ่เคยฝันเกี่ยวจักเทื่อ ผัดฝันเกี่ยวผัดฝันว่าเขาม้างหลังคาออก แต่เขาบ่ทันได้ทุบได้ม้าง
ครับ
ถอดแต่หลังคาออกซื่อซื่อ
แม่นแม่นครับ ถอดแต่หลังคากระเบื้องนี่ล่ะครับ
เหมือน
เอากองกองกันไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ตกใจแน่อยู่ได้เนาะ
วัน
ครับแม่นครับแม่นแม่นเอื้อย
อยู่ดีๆมาหม้างออกเนาะ
แม่นครับ
อื มบาดนี้คันเคยฝันลักษณะจั่งซี้บ่
ครั้งแรกนี่แหละครับ
ครั้งแรก
ผมก็เลยว่า เอ๊ะ สิให้โชคบ่ครับว่า
โอ
แฮ่งทุกข์แฮ่งยากเนาะครับเนาะ
้
ผมก็บ่บ่แน่นอนนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะก็เลยคิดว่าอาจจะมาบ้านเลขที่บ่
ครับ
โอ้ค่ะบาดนี้นะจับนี่อายุเท่าใดน้อค่ะ
ผมอายุสามสิบสี่สิเข้าสามสิบห้าครับ
สามอืมสามสิบสี่สิเข้าสามสิบห้า
ครับ
บาดนี้เมียอายุเท่าใดนะจับ
เมียผมอายุสามสิบ สามสิบสองครับ
สามสิบสองปีเนาะเพราะว่าในความฝันนั่นเมียก็ยืนอยู่นำกันอยู่
แม่นครับ แม่น
ยืนแนมเบิ่งผู้ชายสี่คนนั่นล่ะเมียเมียนเรือนม้างเรือน
แม่นครับผม
ได้มีการเสียใจร้องไห้บ่คะ
อืม
ร้องไห้ ร้องห่มร้องไห้บ่
บ่ครับยืนเบิ่งซื่อซื่อครับ
โอ้ค่ะค่ะ
ก็ อ่าก็เตรียมตัวสิไปเช่าหม้องใหม่นั่นล่ะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กะท้อบ่ในความฝันว่าเพิ่นบ่บอกบ่กล่าวเพิ่นหมางเลย
ก็ คิดน้อยใจอยู่ครับน้อยใจอะนะครับ
อื
ค่ะ
มค่ะ
น่าสิบอกกันล่วงหน้าแหน่นะครับ ความ ความในใจผมอะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
พอสิได้หาหม้องอยู่หม้องเซาทันเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นครับ
คันฝันเกี่ยวแก่จั่งซี้บ่แน่เดะเนาะ
ค่ะ
บ้านเลขที่ก็สำคัญเนาะนะจับเนาะ
ครับครับแม่นครับ
เพราะว่าบ้านเลขที่นี่ก็สามแปดหมู่สองเอาสามแปดแปดสามนี่ล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขงามแล้วค่ะ
ตัดเลนเอาครับสามแปด แปดสาม หรือแปดสองไปซั้นครับ
อื
ค่ะ
มค่ะค่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวของน้าจับนี่มีตัวมักบ่ค่ะ
ผมคำนวณไว้อยู่ครับ ไอ้ แต่ว่าส่วนมากมันสิมาล่างเดะครับ แต่ว่าก็ดักไว้บนก็ได้ครับ
ค่ะ
ไอ้หกสามครับ ตัวเดียวครับ
หกสาม
เลขคำนวณ
ครับ
โอ้ เข้าทุกงวดบ่น้าจ๊าบ
มันก็ส่วนน้อยสิพลาดครับ
โอ
แต่ว่าส่วนมากสิลงล่างนะครับ
้ ค่ะโอ้
ค่ะ
แต่
เป็นเลข
อืม
น้อยเทื่อสิขึ้นบนครับ
ค่ะ
ตัวเดียวเน้นๆเลยเนาะ
ครับ ลองเบิ่งครับ
โอ
ค่ะ
้ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็หกสามตัวเดียวเน้นๆเนาะ
ครับผม
บัดนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะก็ฝากท่านผู้ชมพิจารณาไว้นำแหน่อีกตัวหนึ่งเนาะ ค่ะความฝันของน้าจับมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ครับผม
มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของน้าจับค่ะก็ขอให้น้าจับกับท่านผู้ชมของเรานี่โชคโชคหมานหมานร่วมกันค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ค่
ะ
ขอบคุณค่
ครับผม
ะขอบ
ขอบคุณ
ะ
คุณค่ะ
ค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของนาจับเนาะค่ะนาจับนี่เพิ่นฝันว่ามีคนมามั่งหลังคาบ้านของเพิ่นเนาะค่ะ มาลือหลังคาบ้านค่ะ เพิ่นกะมาพ้อเพิ่นกะเสียใจเนาะค่ะ เพิ่นกะ เก็บข้าวเก็บของกับเมียเพิ่นเนาะค่ะสิหนีไปเซาบ้านใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กะตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะบ้านเลขที่เพิ่นกะสามแปดหมู่สองค่ะ อายุของนาจับนี่กะสามสิบสี่ย่างเขาสามสิบห้าปีเนาะค่ะ อายุเมียเพิ่นกะสามสิบสองค่ะ เลขคำนวณเพิ่นกะหกสามค่ะ กะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะกะให้โศกโศกมันมันๆให้ร่ำให้รวยให้ปัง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 กันทุกคนเนาะค่ะเนาะหนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ